นะครับสวัสดีด้วยครับผมนะ Jumboh Guitar Fire ครับโอ้โหวันนี้มา set up ถึงที่บางแสนเลยนะครับใครที่อยู่บางแสนนะครับก็ พรุ่งนี้ยังมีเวลาอีก1วันนะครับแล้วก็วันอาทิตย์อีก1วันนะครับโอ้โหมาเลยครับนัด set up เอฟเฟกต์กีตาร์หรือว่าจะเป็นกีตาร์นะครับวันนี้เราอยู่กันด้วย Fender นะครับนี่เลยครับ USA เลยนะครับสำหรับตัวนี้พี่ชายสุดหล่อนะครับ ขี่รถเอามาให้ set up เลยถึงที่เลยเดี๋ยวเปลี่ยนสายเลยก็นี่ครับเราเอาเครื่องมือมาพร้อมไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะ เรียกว่า set up กันแบบเคลื่อนที่เลยนะครับนี่ครับเอฟเฟกต์เราก็เอามาด้วยนะครับนี่ครับเครื่องไม้เครื่องมือหูฟังนะครับเราก็เอามาด้วยนะครับพร้อม set up เลยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับผมนะใครที่อยู่บางแสนนะครับชลบุรีศรีราชาแหลมฉบังอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะนัดได้เลยหรือว่าเอามาส่งก็ได้ใกล้ๆนะครับใกล้ๆผมเลยผมอยู่ที่ BS Boutique Hotel นะครับหรือ เรียกว่าชายหาดบางแสนก็ได้ นะครับ นะครับใครอยากจะ set up หรือว่าอยากจะให้ตั้งเสียงนะครับหรือว่าอยากจะเชิญไปที่บ้านก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลย ได้หมดนะครับ คือประมาณว่าแอมหนักขี้เกียจยกมาอะไรเงี้ยน้องจัมโบ้มาที่บ้านพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงสักหนึ่งเมาแซวเล่นแซวเล่นผมไม่ดื่ม <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับอ่ะนี่นะครับ set up นะครับเบื้องต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้กำลังจะเปลี่ยนสายอันนี้ให้ดูก่อนเปลี่ยนสายเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ <laughs> นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะพี่ชายสุดหล่อบอกว่าน้องจัมโบ้พกสายมาด้วยนี่ครับผมพกมาด้วยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับก็ฝากไปด้วยเนาะร้านนี้เรียกได้ว่าเคลื่อนที่ทั่วประเทศไทยนะจังหวัดไหนที่ยังไม่ได้ไปเร็วๆนี้อยากไปเที่ยวประจวบหัวหินนะครับหรือว่าชะอำนั่นเองนะครับใครที่อยู่ชะอำก็ มาเขาเรียกว่าทักแชทมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะบอกวันเวลาอีกทีนึงกันนะครับรวบรวมคนก่อนเนาะ แหมไปไกลๆทั้งทีต้องคุ้มๆหน่อยต้องหลายๆคนหน่อยแล้วกันนะครับนะก็ ทำไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะครับมีความสุขเนาะได้พบเจอพี่ๆน้องๆชาวมือกีตาร์นะครับทั่วประเทศไทยเลยเนาะโอเคนะครับผมล่าสุดก็เพิ่งไปนู่นมาเชียงใหม่มานะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ขึ้นเหนือล่องใต้กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะสำหรับ Fender ตัวนี้เดี๋ยวก็จัดการ set up แล้วก็ modify ให้เอี่ยมๆแล้วขัดด้วยวันนี้เอาเครื่องขัดมาด้วยนะนี่นะ เอาเครื่องขัดมาด้วยนะฮะเดี๋ยวจะขัดให้เนียนๆเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะขายจริงส่งจริงชัวร์100%นัด set up ได้เลยนะครับชายหาดบางแสนเสาร์อาทิตย์นี้นะครับยังอยู่ที่นี่นะครับนัด set up ได้เลยหรือว่าจะเป็นแถวขลาดหนองมนอะไรพวกนี้นะ ครับก็ได้เลยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับผมนะฝากร้านของ Jumboh Guitar Fire ไปด้วยนะครับขายจริงส่งจริงชัวร์1,000,000% setup หรือว่าจะเป็นเข้าคอร์สนะครับคอร์สสอนกีตาร์สอนเอฟเฟกต์ช่วงนี้กำลังมาแบบแรงมากๆเลยคือการรับส่งไฟล์นี่เลยครับไฟล์เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆยังไงก็ รบกวนนะครับทักแชทหรือแอดไลน์เบอร์โทร 0831655688 เบอร์เดียวเลยนะครับ นะฮะแอดไลน์มาได้ถึงเร็วถึงไวด้วยนะครับตอบแบบไวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเมื่อช่วงประมาณ 3 4 5 โมงอาจจะไม่ได้ตอบต้องขออภัยเพราะว่าขับรถอยู่นะครับขับรถจากกรุงเทพมาบางแสนนะครับนะท่านใดผมไม่ได้ตอบไปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะขับรถอยู่นะครับก็ต้องแบบอยู่บนทางด่วนนะเนาะ มันก็110 120ตลอดทางอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์ต้องขออภัยด้วยนะกันนะครับนะมีพี่ๆแชทมาเต็มเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะก็ ฝากไว้ด้วยร้านนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆแต่บริการเรียกว่าประทับใจเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผม